มาดูข้อดีข้อเสียของมวยไทยเจ็ดสี คู่ที่สี่เป็นคู่เอกในรายการเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ พบกับฉลามดำนายกเอท่าศาลา ข้อดีของเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ มีรายการชกอยู่เป็นประจำ ร่างกายได้เคลื่อนไหวบ่อย เป็นมวยบู๊เปิดเกมมวยขวา เตะขาจอยาง ต่อยหน้าต่อยท้อง ประเภทซ้ายนับขวาน็อกหมัดออกเป็นชุด ศอกสับอาวุธหนักแรงทุกลูก เดินเบียดเดินบท เชิงไม่สนชนลูกเดียว ลูกท่าทรหดดีเยี่ยม ร่างกายแกร่งทั่วแผ่นการฟิตซ้อมดี เป็นนักมวยที่มีวินัย ข้อเสียของเกาะเต่ารูปร่างเสียเปรียบ สมองมวย ไอ คิว หลักเหลี่ยมดูเป็นรอง มาดูข้อดีฉลามดำนายกเอท่าศาลา รูปร่างสูงกว่าได้เปรียบช่วงชก อาวุธหลากหลายกว่า ไอ คิว สมองมวยเก๋ากว่า มีลูกจุกจิก ชกยากเป็นมวยจังหวะสอง ดักเตะดักถีบ ดักแทง เป็นมวยที่ออกได้สองกาด สองแข้งแข้งซ้ายเตะได้หนักแรง ข้อเสียของฉลามดำ ห่างเวทีไปนาน ชกไว้ล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคม หายไปกว่า หก เดือน ฟอร์มการชกลุ่มลุ่มดอนดอน เกมการชกเกาะเต่ากระ